ในช่วงนี้เป็นช่วงปิดภาคเรียนนะครับและเป็นช่วงหน้าร้อนด้วยส่งผลให้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงขึ้นเป็นอย่างมากครับซึ่งทางการไฟฟ้านครหลวงได้ออกมาเตือนประชาชนนะครับให้ระวังมิจฉาชีพที่หลอกขายอุปกรณ์ประหยัดไฟในรูปแบบต่างๆโดยระบุว่าการติดตั้งหรือดัดแปลงอุปกรณ์ของทางการไฟฟ้านั้นจะมีความผิดตามกฎหมายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อด้วยครับ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง สาธิตการทำงานของปลั๊กประหยัดไฟกับเครื่องวัดมิเตอร์ไฟฟ้าที่มีการโฆษณาว่าสามารถลดค่าไฟฟ้าได้ เจ้าหน้าที่บอกว่าการทำงานของอุปกรณ์นี้คล้ายการเล่นกลเพื่อให้คนดูหลงเชื่อ แต่เมื่อซื้อแล้วนำกลับไปใช้ที่บ้าน จะพบว่าอุปกรณ์นี้ไม่มีผลใดๆกับมิเตอร์ไฟฟ้า นั่นเพราะแผงมิเตอร์ที่ผู้ขายใช้สาธิตได้ทำการดัดแปลงมาโดยเฉพาะ ผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านฉลากบอกว่า อุปกรณ์ที่อ้างสรรพคุณเหล่านี้มีขายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และมีอยู่สองรูปแบบ คือเป็นปลั๊กประหยัดไฟ และการดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าโดยตรง แต่ไม่มีระบบใดที่ประหยัดไฟฟ้าได้จริง ซึ่งนอกจากผิดกฎหมายแล้ว ผู้บริโภคก็ไม่อาจได้รับการคุ้มครองใดๆด้วย
ไฟฟ้าก็ปล่อยกระแสมาเท่าเดิมแหละ แล้วถามว่าไอ้เครื่องนั้นน่ะที่บอกว่ามันมันประหยัดไฟได้จริงอ่ะมันมันเป็นการประหยัดไฟอย่างการโกง
อืม
เพราะว่ามันทำให้มิเตอร์หมุนช้าลงเท่านั้นเองอ่าเวลาที่ทางไฟฟ้าเขาไปจดก็เลขมันไม่ขึ้น
เหมือนหลอกตา ค่ะ
นะคะตรงเนี้ยถามว่าจริงๆถ้าไฟฟ้าเขาตรวจพบเนี่ยเรามีความผิดอีก
อืม
ใช่ไหมคะเรามีความผิดอีกเพราะเราไปดัดแปลงเครื่องของเขาโกงไฟฟ้าของเขาเราก็มี
ค่ะ ผิดทั้งคนติดตั้งทั้งคนใช้กัน
ใช่ใช่ทั้งสองอย่างเลย
เริ่มแรกเนี่ยน่าจะ
ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง ระบุว่าสินค้าที่พ่อค้าโฆษณาชวนเชื่อว่าประหยัดไฟ นอกจากใช้งานไม่ได้จริง ยังมีราคาสูง เริ่มตั้งแต่ สี่ร้อย บาทไปจนถึง หกพัน บาท และช่วงนี้ยังพบว่าประชาชนนิยมติดตั้งเครื่องปรับอากาศกันมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นเพราะอากาศที่ร้อนจัด ด้วยเหตุนี้ทำให้มีมิจฉาชีพ หลอกติดตั้งเครื่องปรับอากาศด้วยการโฆษณาว่าเป็นเครื่องปรับอากาศไม่กินไฟแต่ความจริงคือมีการดัดแปลงมิเตอร์ไฟในขณะที่ติดตั้งนั่นเอง ซึ่งไม่ว่าด้วยวิธีใดหากมีการตรวจพบทั้งผู้บริโภคและผู้ดัดแปลงจะมีความผิดถูกเรียกค่าปรับ
เรื่องของการ
ฐานละเมิดทรัพย์สินของการไฟฟ้า
ใช้นี้ดำเนินการไปเช่นเช่นการ
รวมถึงจะถูกเรียกเก็บค่าไฟฟ้าย้อนหลังด้วย
มีอะไรเงี้ยในกรณีที่ มีการไปกระทำที่เครื่องวัดของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของค่าปรับนะครับที่ที่การไฟฟ้าจะเรียกปรับแล้วก็ส่วนค่ากระแสที่ย้อนหลัง ที่ค่าน้อยลงไปเราก็จะเรียกให้ครบถ้วนนะครับครับอันนี้ก็ได้ก็ถือเป็นการขโมยทรัพย์สินของราชการส่วนหนึ่งในเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับ
นอกจากนี้ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงได้แนะนำว่าการประหยัดไฟที่ดีที่สุดคือซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้คุณภาพมีสัญลักษณ์ประหยัดไฟเบอร์ห้าถูกต้องตามกฎหมายและปรับพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าไปจนถึงการดูแลรักษาอย่างคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ถูกใช้งานอย่างหนักในหน้าร้อนก็ควรล้างทำความสะอาด สองถึงสาม ครั้งต่อปีรวมทั้งก่อนออกจากบ้านก็ควรตรวจเช็คถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ให้เรียบร้อยนี่เป็นวิธีง่ายๆที่ปลอดภัยและไม่เสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายด้วย กิติพรบุญอุ้ม ไทย พี บี เอส รายงาน